รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะฮะ ตัวนี้เป็นของใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เป็นไฟบ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ สายไฟใหม่เอี่ยมนะฮะ เป็นเป็น ที ซี เอ็ม โมเดล ซี อาร์ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ ตัวนี้พกพาสะดวกนะสวยสวยมากนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ของใหม่แกะกล่องเลยครับ มีกล่องให้นะครับ เป็นสินค้าค้างสต็อกนะฮะ มีกล่องให้นะครับ กล่องตรงรุ่นเลยนะครับ ถ่านไซส์ ดี สี่ก้อนนะฮะ ตัวนี้ใช้ถ่านไซส์ ดี สี่ก้อน ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ของใหม่แกะกล่องนะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ แล้วทดสอบระบบวิทยุวิทยุถึงขึ้น หนึ่งร้อยแปด บ้านเรานะฮะ มีปุ่ม X base ด้วยนะ นะฮะ
ประกาศ
เนี่ยเสาวิทยุดึงขึ้นได้ปกตินะฮะ
เพราะฉะนั้นในจิตนี้ที่พระองค์ได้ทรงค้นพบแล้วเนี่ย
ทดสอบระบบอัดนะฮะจะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
แล้วพระองค์ก็นำเอามาประกาศ เพื่อที่จะให้ พวกเราเนี่ย สามารถ ทำจิตของเรานี่ให้เข้าไปสู่ภาวะ
เครื่องกอหน้ากอหลังได้ปกติหมดนะครับ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
สามารถ ทำจิตของเรานี่ให้เข้าไปสู่
เครื่องสภาพใหม่เอี่ยมนะฮะ
ห้า
ทดสอบความระบบเทปนะครับ ตัวนี้ X base นะฮะ อันนี้ off อันนี้ on นะ นะครับ จบการรีวิวขอบคุณครับ